เติมพลังก่อนฟาดข้าวครับ นี่ ก็มีกองข้าว กองนี้ แล้วกองนี้ครับ แล้วก็มีเฟืองอยู่ข้างหลังผม ก็มากินแซนด์วิชสองอันครับ เช้ากินข้าวมาแล้วครับ แต่ว่าย้านมันแฮงก่อนก็เลยซื้อแซนด์วิชมากินรองท้องอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าในการฟาดข้าวหรือนวดข้าวนี่ก็ ถามว่าใช้พลังไหม มันก็ใช้พลังอยู่ครับ แต่ก็ออกกำลังเสียพลังงานไปด้วยก็ต้องเติมเข้าไปก่อน ไอ้ของสูตรของผมคือเติมเข้าไปก่อนครับ แล้วก็ซื้อมาสองอันนี่เติมไปก่อนอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งเอาไว้ระหว่างครึ่งหลัง ครึ่งหลัง เพราะว่าวันนี้จะมีคนมานวดข้าวอีกประมาณสัก 3 ถึง 4 คน ก็รวมผมด้วยก็จะเป็นห้า ก็จะกิน แซนด์วิชก็ 10 บาท สองอันก็ 20 เติมพลัง จะได้มีกล้ามขึ้น